รถตกสระนะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยรถตกสระครับรถตกสระ คนไม่เป็นไร
ดีว่าเด้อเพื่อน
นะ แล้วโยโย่ การลงปุ้นเดี๋ยวได้ไทยแป๊บเดี๋ยวก็จะเอาออก เดี๋ยวก็จะช่วยปึ้งหลัก
หกตั้งกันกันเนอะ หมดเลิกกันกัน ปีแรกก็อีกก็ได้นะ พระก็ยัง คือเดียวยาโน่อ่ะ อืม
ลงกิโลมานี่ไง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ